แม่ แม่ ผัวแม่กำลังมาทางนี้
เฮ้ยจะได้เจอเมียแล้วเว้ย
เฮ้ยเอายังไงดี ไหนมันบอกมันจะกลับเดือนหน้าไงแกรีบไปห้ามมันไว้สิ
โอ้ยแม่ไปเล่นชู้กันวันอื่นไม่ได้เหรอเดี๋ยวก็โดนจับได้หรอก
ฉันขอลากับเต้ยก่อน
แล้วทำไมคุณต้องคบกับไอ้ทหารนั่นด้วยอ่ะ
โอ้ยมันใช่เรื่องที่จะมาคุยกันตอนนี้ไหม
นี่งั้นแกก็ไปสิไปเลยไปไปสิ
เอ้าออยแล้วเมียพี่ล่ะ
เออ คือ
ออย ออยจูบพี่ทำไมอ่ะ หรือว่า ออยชอบพี่เหรอ
เออ คือออย ออยชอบพี่มาสักพักแล้วอะ
จะบ้าเหรอออยพี่เป็นผัวแม่ออยนะ
ก็นั่นแหละพอพี่ไปทหารน่ะออยก็เริ่มคิดถึงพี่แล้วอะ
หลบไปพี่จะไปหาเมียพี่
พี่บาส แม่พี่บาสมา
กวาดกวาดสิกวาด บาส
ผมคิดถึงพี่มากเลยนะ แล้วนี่ไม่ได้แอบไปมีกิ๊กใช่ไหม
หืมจะบ้าเหรอพี่อ่ะมีเธอคนเดียว
งั้นเข้าบ้านกันดีกว่า ผมเริ่มจะหิวพี่ละ
มาพูดอะไรตรงนี้ล่ะ
พี่บาสทำไมพี่ไม่ขึ้นไปอยู่บนห้องกับแม่อะ พี่จะทำอะไรหนูอะ
เธอบอกว่าเธอชอบพี่ไม่ใช่เหรอ ไหนพี่ลองชิมเธอหน่อยสิ
พี่เป็นอะไรของพี่เนี่ยจะบ้าเหรอตอนนั้นพี่ยังดักสายไล่ส่งหนูอยู่เลย
พี่ว่าพี่เริ่มชอบเธอแล้วอะ
ออย นี่แกอ่อยผัวแม่เหรอ
แต่ผัวแม่คุกคามหนูนะคะ
แกอย่ามาตอแหลเลยฉันรู้จักบาสดีบาสไม่มีทางทำอย่างนั้นหรอก
ออย พี่ไม่คิดเลยนะว่าออยจะกล้าอ่อยพี่เนี่ย
แกออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้
แม่ แล้วหนูจะไปอยู่ไหนอะ
นั่นมันก็เรื่องของแก ออกไป
ได้
บาสเป็นไงมั่ง ไม่สึกหรอใช่ไหม
ไม่สึกหรอก เฮ้ยที่รัก
บาสบาส บาสบาสบาส บาสตื่น
สวัสดีจ้ะเมียจ๋า
ตื่นกันแล้วเหรอ
หน่อยที่แท้แกสองคนก็รวมหัวกันหลอกฉัน
เปล่านะแม่ แม่ไม่ใช่เหรอที่ทำให้หนูเป็นแบบเนี้ย
มีแม่เมื่อพร้อมนะออย
ฉันไม่นับมันเป็นแม่